โรงเรียนโนนศิลาสว่างวิทย์ยินดีต้อนรับท่านดร.ศิวทัศน์สุขสุวรรณรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2ท่านผู้อำนวยการเทิดเกียรติขูรุรักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนแคนโนนเปือยวิทยาท่านผู้อำนวยการขวัญใจอุดมรัตน์กตปนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2ท่านศึกษานิเทศตุชนาถภูมาศศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2คณะกรรมการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษาในสภาวะการการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนโนนศิลาสว่างวิทย์ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลโนนศิลาเลิง อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เขตพื้นที่บริการมี 7 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโนนศิลาเลิงหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 7 บ้านสว่างหมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 9 บ้านศรีสุขหมู่ที่ 3 บ้านนาศรีนวลหมู่ที่ 6 และบ้านดอนม่วงหมู่ที่ 8 ตำบลโนนศิลาเลิง อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ บริหารโดยนายอารมณ์จารุทรัพย์สดใสผู้อำนวยการโรงเรียนโนนศิลาสว่างวิทย์ ข้อมูลนักเรียนณวันที่ 10 มิถุนายน 2564 ระดับอนุบาลจำนวน 39 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 115 คน รวมทั้งสิ้น 154 คน ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา 2561 ถึงปีการศึกษา 2564 ปีการศึกษา 2561 128 คน ปีการศึกษา 2562 133 คน ปีการศึกษา 2563 141 คน และปีการศึกษา 2564 154 คน ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาปีการศึกษา 2564 ข้าราชการครูจำนวน 11 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 15 คน กลุ่มบริหารวิชาการ ประกอบด้วย นางสาวอัมพร คชคีรี ครูชำนาญการพิเศษ ว่าที่ร้อยตรีสุริยาอารัญเฉวียง ครูชำนาญการ นางสาววรารัตน์แสนพันดอน ครู นายอนุชานาแขมทอง ครูอัตราจ้าง กลุ่มบริหารการเงิน ประกอบด้วย นางพัชรินทร์ไพริน ครูชำนาญการพิเศษ นางวชิราพรสุภารี ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวจรวยพรก้อนวิมล ครู นางสาวในตะวันชื่นนิรันดร์ ครู กลุ่มบริหารบุคคล ประกอบด้วยนางพัทลาพิลาไลย ครูชำนาญการพิเศษ นางสมทรงพัฒไทยสงฆ์ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวอมรวรรณพละเดช ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ กลุ่มบริหารทั่วไป ประกอบด้วยนางพุทธชาติยอดคำ ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวอัญมณีทองนวล เจ้าหน้าที่ธุรการ และนายสวนภูผานมนักการภารโรง ข้อมูลด้านอาคารสถานที่ ประกอบด้วยอาคารเรียนจำนวน 3 หลัง ได้แก่ อาคารเรียนพิเศษ 4 ห้องเรียนจำนวน 1 หลัง อาคารเรียนแบบสปช 105/29 8 ห้องเรียนจำนวน 1 หลัง และอาคารเรียนแบบทรงปั้นหยา 3 ห้องเรียนจำนวน 1 หลัง อาคารประกอบได้แก่อาคารอเนกประสงค์แบบสปช 205/26 จำนวน 1 หลัง และส้วมแบบพิเศษจำนวน 4 หลัง การดำเนินการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนในสภาวะการการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนโนนศิลาสว่างวิทย์ได้ดำเนินการ ดังนี้ 1. ประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน 2. การอยู่เวรยามรักษาความปลอดภัย 3. การซ่อมแซม ปรับปรุง ต่อเติม อาคารเรียน ห้องเรียน และสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ 4. การมอบทุนการศึกษากองทุนเสมอภาค 5. การฉีดวัคซีนครูและบุคลากรทางการศึกษา 6. การประชุมจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ 7. การมอบเงินค่าเครื่องแบบนักเรียน 8. การแจกเอกสารการเรียนรูปแบบออนแฮนด์ นม และอาหารกลางวัน 9. การประชุมวิพากษ์แผนการจัดการเรียนรู้ 10 การเปิดเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โดยปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด